กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมเมาเซอร์ อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ ผมจะมาสอน craft ของนะฮะ หรือ ผลิตของนั่นเอง ผมจะมาสอน craft อะไรก็มาสอน craft ชุดราเวน ที่หลายคนบอกหายากยาก แต่นี่สามารถ craft ได้นะฮะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็กดตรงกระเป๋านี่แหละ แล้วก็ไปตรงตาชั่งนี่แหละ ที่เป็นรูปสีทอง แล้วกดมุมบนขวาสุด มันก็จะมีเป็นที่ craft นะ craft ได้ทั้งอาวุธ ชุด แล้วก็จี้กับแหวน คอาวุธก็จำพวกอาวุธเวทมนต์ ขวานน้ำแข็ง กระบองยาม อาวุธสายฟ้า เอ้ย ดาบสายฟ้า แล้วก็ ตัวเนี้ยดาบบัญชา แล้วก็ กระบอง น้ำแข็ง กระบองตีมังกรนั่นเอง แล้วก็ดาบกิจกรรม สามารถ craft ได้ ในชุดชุดที่ craft ได้ก็จะมีชุดมังกรดำ ชุดมารราเวล แล้วก็ชุดเทพราเวล ชุดน้ำแข็ง ก็ craft ได้สี่อย่างนะ ชุด แล้วก็ จี้ก็จะมี สี่อย่าง เอ้ย จี้สองอย่าง แล้วก็แวนอีกสองที่ craft ได้ แต่วันนี้ผมจะมาสอน craft ชุดมารแล้วกัน วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็คือ หัวทมิฬ ระดับหายาก หรือหัว สีน้ำเงินนี่แหละ ผมมีแล้วแหละ แล้วก็ต้องไปอัพให้เต็มห้าสิบก่อนนะ เฮ้ย อัพให้เต็มสามสิบก่อนนะ นี่ผมก็ไปอัพมาเรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบก็จะมีตัวนี้ แล้วก็ วัตถุดิบฝั่งนี้จะเป็นวัตถุดิบที่หา ได้นั่นเอง มันจะเป็น option ต่างๆที่เลือกว่าเราจะเลือกออฟไหน สมมติว่าผมจะเอาหลบหลีกเนาะ หลบหลีกตัวนี้ วัตถุดิบที่ต้องใช้ก็คือหัวมาร เอ้ย หัวทมิฬ ระดับหายาก สามสิบ เพื่อสามสิบ แล้วก็ หิน หินอะไรสีฟ้าฟ้านี่แหละ เออ หินสีฟ้านี่ หินสีฟ้าฟ้านี้สามารถหาได้จาก หาได้จาก dungeon ปกติของเรามันจะ drop ให้ แล้วก็หินเงินน่ะ คล้ายๆอิฐเนี่ยนะ เออ คล้ายๆอิฐเนี่ย นี่แหละ ก็ drop จากดันเหมือนกัน แต่หายากตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตบจากตีมังกรแดงครับเลือดมังกร ก็คือตัวมังกรรายวันนะที่ผมตีให้ดูก็จะมีตัว มังกรแดง มังกร ยักษ์น้ำแข็งแล้วก็แมงป่อง ส่วนครับชุดจะต้องตีมังกรแดงเท่านั้นถึงจะ มีวัตถุดิบให้ อ่า แล้วก็กรงเล็บ มังกร ตัวนี้ก็มังกรแดง ใช้เท่าไหร่ในแต่ละ ออฟใช้ไม่เหมือนกันนะ ก็หลบหลีกนี้ก็ใช้หินสีฟ้าเนี่ย หกสิบ ก้อนแล้วก็หินเหมือนอิฐเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองเลือดมังกรยี่สิบเก้าแล้วก็เลือดมังกรสิบ ส่วนพวกพัก skill นี่ก็ จะลงมาน้อยหน่อย เหลือเล็บมังกรแค่ห้า แล้วก็ ไอ เลือดมังกรสิบสี่ หินเหมือนอิฐร้อยสิบสองเหมือนเดิมตรงนี้สองตัวนี้จะเหมือนเดิม ก็หินสีฟ้าหกสิบ ก็ หาได้จาก ดันเจียนกับตีมังกรนะวัตถุดิบตัวนี้ ที่ไว้ใช้ใช้คราฟชุด ตีมังกรรายวันนะ แล้วก็ มาดูตอนคราฟคือ อีกอันหนึ่งคือต้องมีหินสีฟ้า แบตจะหมดแล้วเหรอ หินสีฟ้าหกสิบ ก้อน ก็คือ Heaven Stone สีฟ้านี่หกสิบก้อนกับทองสองแสนแต่ตอนนี้ผมมีไม่พอ เดี๋ยวผมไปแลกก่อนแล้วกัน แป๊บนึง หินสีฟ้า โอเคครับ ผมแลกมาแล้วแหละเป็นเจ็ดสิบก้อน เข้ามาที่เดิมนี่แหละ กดตรงนี้แล้วกดตรงนี้ แล้วก็เลือกออฟที่เราจะทำ ส่วนผมมาอยากได้ออฟอะไรอะ ออฟอะไรดี เดี๋ยว พัก skill ไม่เท่าไหร่นะ งั้น เอาอันนี้แล้วกันหลบหลีกแล้วกันอ่ะผมเอาหลบหลีก ใช้หินทั้งหมดเท่านี้ ตามที่เห็นเนี่ย เลือดมังกรเท่านี้เลือดมังกรเท่านี้หินเท่านี้ แล้วก็ใช้หินสีฟ้าหกสิบนะ ทองสองแสน เสร็จแล้วเราก็กดไปเลย ปั๊บ มันจะถามว่าคุณจะคราฟของไหม ถ้าคุณคราฟก็ให้กดตกลงคือฝั่งขวาผมก็ กดเลย ฟับ แล้วช่างก็จะตี หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โอเค มันจะขึ้นแบบนี้ โอเค มันจะขึ้นแบบนี้ก่อน มันจะขึ้นเหมือนว่าเอาวัตถุดิบทั้งหมดมารวม มาย่อยใส่ด้วยกัน โอเค กดตรงนี้เลย ปั๊บ มันก็จะรวม ช่างตีก่อน เท่านี้เราก็ได้หัวมารมาแล้ว ง่ายไหม ง่ายมาก ขอแค่มีวัตถุดิบ แค่นั้น กับมีหินก็มีทอง ไม่ต้องรอกิจกรรม สะสมไปเรื่อย สามารถเทพก็คราฟได้นะ ใช้หัวพลาดิน ชุดเซตพลาดินเลย เซตพลาดิน แล้วก็ หัวมารก็เซตทมิฬทั้งหมด ส่วน หัวเนี่ย หัว เฮ้ย ชุดมังกรดำก็จะเป็น เซตอะไรนะ เซตที่มีเขานะ ชุดที่มีเขานะ อันนี้ผมก็ลืมไปแล้วแหละ <laughs> จำไม่ได้ส่วนชุดมังกรก็จะเป็นชุดที่ดูดเลือดนะ ชุดนักดาบ ชุดนักดาบ เซตนักดาบเลย ก็จะเป็นเซตมังกร ถ้าอยากได้ ชุดที่มังกรก็คราฟได้นะ ก็วันนี้ก็มาสอนแค่นี้แหละ การคราฟของเข้าใจ ไม่เข้าใจยังไงก็เม้นได้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe เหมือนเดิมนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ก็กราบสวัสดีครับ